สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองและนักเรียนนะคะวันนี้คุณครูวิลานะคะจะมาสอนอา ให้นักเรียนชั้นอนุบาลนะคะเรื่องการป้องกันตนเองให้ปลอดภัยจากโรคติดเชื้อโควิด สิบเก้า นะคะ อ่า ค่ะ โควิด สิบเก้า เป็นโรคที่ เราจะต้องระมัดระวังเป็นพิเศษเพราะว่าช่วงนี้นะคะมีการแพร่เชื้ออย่างมากเลยนะคะ อ่ามีความเป็นมายังไงหรือเราจะต้องทำวิธียังไงขอเชิญพวกเราไปชมวิดีโอกันเลยค่ะ
เพื่อนๆมาฟังเรื่องโควิด สิบเก้า กันไหมคะ เฮ้อ ทำไมช่วงนี้หนูไม่ได้ออกไปเล่นนอกบ้านเลยคะ
นั่นสิไม่ได้ออกไป
โรงเรียนหรือสนามเด็กเล่นก็ไม่ได้ไป
โรงเรียนก็ไม่ได้ไป
แล้วทำไมตอนนี้ใครๆก็พูดถึงโควิด สิบเก้า คะ
นั่นน่ะสิ
เพราะว่าตอนนี้ข้างนอกบ้านมีเชื้อโรคใจร้ายแบบใหม่ที่ชื่อว่าโควิด สิบเก้า ค่ะ
อืม
เชื้อนี้เพิ่งเกิดครั้งแรกเมื่อเดือนธันวาคมปี สองพันสิบเก้า เริ่มต้นเจอที่ประเทศจีน ตอนนี้เขาเดินทางมาถึงเมืองไทยแล้วนะคะ
อืม
บางคนเรียกเขาว่าโคโรนาที่แปลว่ามงกุฎ เพราะว่ารอบๆตัวเขามีน้ำแหลมๆเหมือนใส่มงกุฎอยู่ ตัวเขาก็เล็กมากๆค่ะ ถ้ามองเฉยๆก็จะมองไม่เห็น เชื้อโควิด สิบเก้า อยู่ได้ในน้ำลายและน้ำมูก ถ้าคนป่วยไอออกมา เชื้อก็จะพุ่งออกมาด้วย ลอยไปได้ไกลถึงสองเมตรเลยนะคะ
โอ้โห
ถ้าใครที่ยืนใกล้ๆ ก็มีโอกาสที่จะหายใจเอาเชื้อเข้ามาในร่างกาย แย่แล้วดูสิคะ เชื้อโควิด สิบเก้า ทำให้พี่เขาป่วยเลยค่ะ
ค่ะ อืม
นอกจากเชื้อจะลอยมาในอากาศตรงๆ บางทีเชื้อก็จะแอบอยู่บนมือ เช่น ถ้าคนป่วยเอามือปิดปากตอนไอ มือเขาก็จะเปื้อนเชื้อโรค ทีนี้ถ้าเขาเอามือไปจับสิ่งของต่างๆ เช่น ลูกบิด ราวบันได ปุ่มกดลิฟต์ ที่จับบนรถไฟฟ้า รถเมล์ ที่จับรถเข็นช้อปปิ้ง หรือว่าสิ่งของอื่นๆ เชื้อโควิด สิบเก้า ก็จะไปเกาะบนสิ่งของเหล่านั้น
โอ้
ถ้าไปจับต่อ เจ้าเชื้อเนี้ยก็จะรีบมาเกาะอยู่บนมือของเด็กๆ พอเด็กๆเผลออมนิ้ว แคะจมูก หรือว่าจับขนมมากิน เชื้อโรคก็จะตามเข้ามาในร่างกาย
อืม
แล้วก็อาจจะทำให้ป่วย มีไข้ ไอหายใจลำบาก บางคนที่เขาป่วยหนักๆเนี่ย ถึงขั้นต้องนอนโรงพยาบาลเลยนะคะ
เชื้อนี้จะไปทำลายปอด
ถึงตรงนี้เด็กๆพอเข้าใจแล้วใช่ไหมคะว่า ใครๆก็รักหนู ก็เลยขอให้เด็กๆอยู่ที่บ้าน เพราะว่าที่บ้านเนี่ยเป็นที่ที่ปลอดภัย
ใช่แล้ว
แต่ถ้าจำเป็นต้องออกนอกบ้านจริงๆ เด็กๆก็ควรที่จะสวมแมส ไม่เอามือไปจับ ไปลูบสิ่งของต่างๆ ไม่อมนิ้ว ไม่แคะจมูก และที่สำคัญ เด็กๆควรที่จะล้างมือบ่อยๆ ล้างนานๆ ล้างทั่วๆ สบู่จะได้มีเวลาจับเอาเชื้อโรคออกไปให้หมด โดยเฉพาะตอนก่อนกินอาหาร
โอ้
ช่วงนี้เด็กๆอาจจะรู้สึกลำบากกันหน่อยนะคะ แต่ก็ไม่ต้องกลัวค่ะ เพราะว่าตอนนี้คุณหมอ พี่พยาบาล พี่เภสัชกร และนักวิทยาศาสตร์ทั่วโลกกำลังทำงานอย่างหนัก ทั้งวันทั้งคืนค่ะ ที่จะรักษาคนป่วย แล้วก็ทำภารกิจที่สำคัญ คือคิดค้นยาและวัคซีน ที่จะเอามากำจัดเจ้าเชื้อโควิด สิบเก้า นี้ให้ได้ วันที่พวกเราทุกคนจะได้กลับมาใช้ชีวิตตามปกติ ใกล้เข้ามาเรื่อยๆแล้วล่ะค่ะ
ค่ะ
ยิ่งทุกคนอยู่ที่บ้าน ไม่กระจายเชื้อ ไม่รับเชื้อ วันนั้นก็จะมาถึงเร็วขึ้นนะคะ ระหว่างนี้เองเด็กๆก็มีภารกิจที่สำคัญมากเหมือนกันค่ะ คือเล่นอยู่ที่บ้าน ล้างมือบ่อยๆ แล้วก็ไม่อมนิ้ว ผู้ใหญ่ขอเป็นกำลังใจให้เด็กๆ ทำภารกิจที่สำคัญนี้ให้ได้นะคะ
หนูก็จะอยู่ที่บ้านแล้วก็เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆนะคะ
ดีมากค่ะ ค่ะ ขอขอบพระคุณนะคะ เสียงบรรยายจากครูโรนัล ลาน่า แซนเดอร์นะคะ คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ขอขอขอบพระคุณคลิปนี้นะคะ เป็นไงบ้างคะเด็กๆ ค่ะ สำหรับวันนี้คุณครูวิลาก็ขอสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ